ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลก์กด Subscribe และกดกระดิ่งเด้อเพื่อเป็นการแจ้งเตือน วันนี้เราสิกลับบ้านกาฬสินธุ์เรา มาเบิ่งเส้นทางระหว่างเรากลับครับผม นี่ไผเบิ่งรู้แหน่นี่เส้นทางเส้นนี้ ตากล้องอาจสิบ่ดีแหน่เด้อ เพราะขับรถอยู่ เส้นทางผ่านโคราชนะครับ ลำตะคอง เส้นทางใหม่ เอ็ม หก ระหว่างเดินทางของใครหลายๆคนที่กำลังเดินทางกลับบ้าน มาเยี่ยมยามคนที่อยู่บ้าน ไปเบิ่งบรรยากาศในการเดินทางกลับบ้านกันครับผม ตอนนี้อยู่ที่ลำตะคอง อยู่ที่ทางด่วน เอ็ม หก รถยังไม่ติด แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆ ก่อนจะถึงบ้านครับผม
อะไรดีถูกก็ว่าดีสบู่เบนเน็ต ซี เอ็น ผสานคุณค่าของสบู่จากธรรมชาติดวงสว่างจากใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดได้หลายอาทิตย์กินได้ปีซ้อนสบู่เบนเน็ต ซี เอ็น อี การันตีดีจริงๆค่ะ นอนดึกๆดื่นๆเล่นอยู่นั่นแหละเกม แปลว่านอนไวๆสิคะ ห่วงตัวเองเป็นนะ แปลว่าเป็นห่วงนะใส่ใจตัวเองด้วย กินไหมคะ
ขณะนี้ ตะเวนกำลัง ลิบลีลิบลีสิตกภูครับ การเดินทางของเราจากกรุงเทพไปบ้านนอก เพราะว่าใครหลายๆคนก็สิจำภาพนี้ได้ เพื่อจะถึงบ้านตามหาความฝันไปฮอดคนที่เรารักเราคิดถึงครับ และนี่คือ เรามาถึงบ้านแล้ว นี่คือหน้าบ้านผมเนาะครับเนาะ อืม พอเรามาถึงบ้านแล้วเราก็ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะครับ อืม นึ่งข้าวนึ่งน้ำเฝ้าหวดข้าวครับ นี่แม่เพิ่นนึ่งแล้วไปเพิ่นไปทำธุระผมต้องมาเบิ่งหม้อข้าวเดี๋ยวมันไหม้หม้อ นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านนอกเราอย่าลืมเด้อ ผู้ใดอยู่ที่กรุงไทยก็ได้เบิ่งโลดครับ ชีวิตบ้านนอกเรานึ่งข้าวเตาถ่านครับผมหวดก็ดำดำหม้อก็ดำ อืม ฝากคนที่อยู่กรุงเทพแหน่ กินหรูอยู่แพงมันก็บ่ส่ำ กินอาหารบ้านเราดอก แนวแซ่บแซ่บกินพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวครับผม ส่วนแฟนผม แล้วก็เล่นนำลูกผมอยู่ในเรือนเนาะครับเนาะ ความสุขของคนเป็นพ่อเป็นแม่ คิดฮอดหลายคิดฮอดลูกครับผม
จ๊ะเอ๋
หัวเราะหัวเราะคือไห้
ตั้งสิหัวเราะตั้งสิตกใจเอา ตั้งสิตกใจตั้งสิหัวเราะ
ครับ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเย็นเย็น ยามมื้อแลงบ้านเรา นะครับ มาถ่ายเบิ่งหน้าบ้าน บ้านผมติดภูเขาติดทุ่งนาครับ ถ้าหน้าร้อนก็ร้อนร้อนลมพัดร้อนแท้ใด แต่ว่าหน้าหนาวบ่ต้องถาม หนาวแรง บัดนี้เราก็มาเฮ็ดกับข้าวครับ บ่ได้นึ่งข้าวเดะนี่ เฮ็ดกับข้าวใส่แลงครับ มื้อนี้แม่เพิ่นว่าเพิ่นสิต้มปลา ต้มปลาป่นว่าซั้น ครับผม กินข้าวกับป่นปลาเนาะ อยู่นำ บ้านนอกบ้านนาเรา บัดนี้ก็นี่คือยายทวดเนาะ คนที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่น้อยน้อย พ่อกับแม่ผมก็เข้ามาทำงานในเมืองกรุงคือผมสมัยนี้ล่ะ เลี้ยงให้แม่พ่อแม่และลูกให้ ก็มาเฮ็ดงาน นี่ บรรยากาศอยู่บ้านครับผม ช่วงนี้กำลังหว่านข้าวครับ เฮ็ดนาหว่านข้าวท่าฝน ท่าฝนมาตอนนี้ ฝนมาข้าวเราก็เกิดเลยก็ไถนะครับ อันนี้คือบรรยากาศไอ้ที่นาผมนะครับเนี่ยมีสระ ฝั่งพู้นจะเป็นเถียง ครับผม กกกล้วยปลูกไว้พอได้กิน นี่ บรรยากาศนะครับผมให้เบิ่งบรรยากาศ แต่ว่าแดดร้อนร้อนถ้าถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ บรรยากาศสิดีกว่านี้ช่วงนี้แดดร้อนครับผมผมถ่ายให้เบิ่งแบบพอคร่าวๆเนาะ เบิ่งนะครับเออพุ่นน่ะเบิ่งบรรยากาศแหน่ สระปลาก็มีกล้วยก็มีเป็ดก็เลี้ยง เกษตรกรครับผม ติดเกษตร เศรษฐกิจพอเพียงตามพ่อหลวงรเก้าเพิ่นได้กล่าวไว้ เหลือกินยังขาย นี่บักม่วงมีแต่หน่วยงามๆครับผม บักม่วงเรา ช่วงนี้หน้า มะม่วง มะม่วงสุกหลายช่วงนี้หน้านี้ เบิ่งซินี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆเลยครับผม เบิ่งโลด ผู้ใดที่เข้ามาก็ขอบคุณขอบอกขอบใจให้ร่ำให้รวย ที่เข้ามาชมคลิป ฝากกดไลก์กด Subscribe และกดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อ